มันมาส้มตำผัก
ส้มตำพี่น้อง กับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนได้อพี่น้องมื้อนี้มาพบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมกับ ส้มตำพี่น้องส้มตำไข่ลูกพี่น้อง
ตำไข่ลูก
มีมะระมีใบบัวบกพี่น้อง
สามพวก
สิบสามบ่ สิบสามฟองพี่น้อง
สิบสามพี่น้องลูกเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้หมูสิหมดมาพี่น้อง ไข่ลูกเป็ดพี่น้อง
บ่แม่นลูกไก่เด้อ
พอดีกินมันก็บอกว่าพอดีกินพี่น้อง เอาลงมือเลย
นะ
ก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อช่องกินไปแซ่บไปในชาแนล เอาลงมือ
เดี๋ยว
ลองเข้าจำเออลองมือ
ชิมเบิ่งไข่กันเด้อพี่น้อง
พี่น้องจำเข้าก่อน
ไข่ลูกบ่ได้กินนานแล้วพี่น้อง สีมันคือเป็นนั่นนี่
หนาวบ่
ฮะ
หนาวบ่วะ
จัก บ่เน่ามั้ง อืม
อืม
พี่น้อง
อืมดีงามพี่น้อง
อืมแซ่บอ่ะ
อืม
น้ำมันน้ำมันแซ่บอ่ะ
น้ำมันเสียบไปยัง เอาใส่ช้อนตักแล้วพี่น้อง เอาน้ำมันลาดตามผัก
ส้มตำพี่น้อง
อืม เข้ากันเลยพี่น้อง
ใส่กับมะละพี่น้อง
อืมมาละกินยัง เอาโน่เนาะ
นี่พี่น้อง หน้าตาประมาณนี้
พอดีกินนะ
เดี๋ยว ใส่ส้มตำมือ ยุบไปได้ยุบใช้มือกันนะพี่น้อง สิเข้าได้อยู่บ่
ทำไงพี่น้อง
คำยังไงเด้อพี่น้อง
อืม น้ำมันแซ่บพี่น้อง อืมงามเลย อืม นะ เบิ่งพี่น้อง งามงาม อืม
มันนี่ขาดจะอมพี่น้อง เอาผักนอกมาแทน
งามเนาะ ที่เรากินครั้งที่แล้ว งามด้วยเลย
พี่น้อง
อันนี้งามกว่าพี่น้อง
น้ำมันก็ นี่พี่น้อง
อยากซื้อมาแผง
อันนี้ลูกมันพี่น้อง
ซื้อมาแผงหนึ่งพี่น้องซื้อไปพี่น้อง
เอาน้ำปลาร้ารวย น้องไหม เป็นไง
กินกับส้มตำกินกับน้ำจิ้มก็ได้พี่น้อง
พี่น้อง
แซ่บน้ำจิ้มข้าจิ้มมันแซ่บ
พันไข่ลูก <laughs> กับส้มตำ
ส้มตำเผ็ดๆมันเข้ากันเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ ลองชิมมากินมาเลยพี่น้อง ล้างครับอย่างดีเลย
อืม
อืม เวลากินส้มตำเวลากินเผ็ดๆเอามาสดน้ำนี่ครับ มันช่วยได้พี่น้อง
อืม
งามงาม พี่น้อง งามหลายพี่น้อง น้ำปลาร้าโอ้ใส่โอ้คักครับพี่น้อง ความแซ่บ สุดยอดเลย
มีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้อง
อืม
คำแต่ละคำแต่ละ
ถมสวนบ่
คอมเมนต์มาได้พี่น้องเด้อ คำใหญ่
<laughs>
<laughs>
ขอกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ
อืม
ครั้งที่แล้วกินน้ำจิ้มเนาะ
อืม
พักขึ้นพี่น้อง
น้ำจิ้มก็แซ่บแบบนึงพี่น้อง
อืม มันส้มตำก็แซ่บแล้ว ยำก็ได้พี่น้องยำก็แซ่บ ยำใส่น้ำปลา
คันมาคักแน่
อืม ปล่อยครับอย่างดีเลย
อืม
สวยนะ
มันยังอยู่
คืออะไร อ๋อ
ขาวๆนี่ใช่เนาะ
โอเคเนาะ
ใส่น้ำปลาร้าก่อน อืม อืม
อืม
เด็กหน่อยเขามาให้กินได้พี่น้องเลย มันสิกระดึงเขาว่า
มันแซ่บ แซ่บ
อืม แล้วแค่ของเสียบผู้ใหญ่
อืม จักเนาะ
อืม
เนาะ อืม
ลมก็เย็นดีพี่น้อง บ่ได้ไปถ่ายแบบ อยู่อยู่ต้นไม้พี่น้องเบิ่งพี่น้องมันแดดร้อน
ต้องช่วงเย็นๆเนาะ
ช่วงนี้อากาศมันยังบ่ พอดีอยู่พี่น้องเอ้ย เขายังปั๊มหากันมาได้อยู่ ในมือแดดในมือฝน ทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ
เออมันงามนะไฟก็งาม
ตอนมะละกอมื้อนั้น เลยจะมะเขือเทศ กับหน่วย ให้กับหน่วยยาวๆเลยพี่น้อง
งาม
รสชาติมันๆพี่น้อง
อืม
งามเลย
งามงามเนาะ
เดี๋ยวสิเฮ็ด
โอ้
เฮ็ดแบบสารวัตรเลยพี่น้องไอ้เกี่ยวกัน
กินน้ำเอาใช่ กินน้ำเอา อืม
ครับพี่น้อง <laughs> เอาย่อยชอบลงไปเนาะ เข้าได้มองมาทางขวาง อืมอืม
อืม อิ่มพี่น้อง เสียงเนาะบัดนั้น
อืม โอ้ พังผมหมดพี่น้อง
มันย่อทางเก่าพี่น้อง พักผมหมดพี่น้องเพราะว่ากินไข่หลายเนาะไข่มันหลายฟอง
ไปคิดคิดจำพ้องพี่น้อง เหลือไว้พ้องนึงเพราะว่ามันเป็น เศษ
เสียด
ถ้าสิกินก็เกรงใจกันก็เลย ให้มันเป็นพิเศษไปเลยจ้ะ
เอาคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะเป็นน้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ไปลองเด้อลองกินไปแซ่บไปในชาแนลเนาะ
กราบสวัสดีสบายดี
ครับสวัสดีสบายดี